จุดเปลี่ยนเส้นทางการค้าไทย รัสเซีย คุณผู้ฟังครับ เราจะพาท่านเข้าสู่ฉากแรกของซีรีส์ภูมิรัฐศาสตร์ ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในห้วงเวลานี้ ฉากที่หลายคนอาจยังไม่ทันรู้ตัวว่า มันอาจเปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจการค้าของประเทศไทยไปอีกหลายปีข้างหน้า ภาพที่เห็นในหน้าข่าววันนี้ คือการเดินทางของรัฐมนตรีไทยไปยังกรุงมอสโก พร้อมสารจากรัฐบาลไทยที่ต้องการเปิดตลาดส่งออก เพิ่มการค้าการลงทุน และสร้างความร่วมมือกับรัสเซีย ซึ่งถูกจับตาจากทั้งนักวิชาการ เศรษฐกร และฝ่ายการเมืองในหลายประเทศ เพราะมันไม่ใช่เพียงเรื่องเกษตรไทยไปขายในรัสเซีย แต่คือการเคลื่อนหมากบนกระดานโลกที่ใหญ่กว่านั้นมาก คำถามคือทำไมจังหวะนี้ และประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่เกมอะไร คุณผู้ฟังครับ ปัจจุบันความสัมพันธ์ด้านการค้าระหว่างไทยกับรัสเซีย มีมูลค่าประมาณ 1,500 ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่ในเวทีประชุมระหว่างผู้แทนทั้งสองฝ่าย มีการยืนยันตรงกันว่า มูลค่านี้ยังต่ำกว่าศักยภาพจริง และพร้อมผลักดันให้สูงขึ้นไปอีกระดับ รวมทั้งร่วมกันระบุว่า สินค้าเกษตรไทย เช่น ผลไม้ อาหารแปรรูป เครื่องดื่ม รวมทั้งผลิตภัณฑ์ยางและเทคโนโลยีการประกอบชิ้นส่วน ยังมีช่องว่างอีกมากในตลาดรัสเซียที่กำลังขยายตัว แต่ในอีกฟากหนึ่งของโลก ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและชาติตะวันตกยังคงดำเนินอยู่ต่อเนื่อง การคว่ำบาตร การจำกัดระบบการเงิน การปิดเส้นทางโลจิสติก และการบีบให้ประเทศต่างๆเลือกข้าง คือแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวัน การที่ไทยเดินหน้าเจรจาเชิงลึกกับรัสเซียในจังหวะนี้ จึงไม่ใช่เรื่องที่ถูกมองเพียงด้านธุรกิจเท่านั้น แต่มันคือการวางตัวของไทยบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์ที่ละเอียดอ่อน คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของแรงผลักและแรงดึงที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แรงผลักจากตลาดตะวันตกที่ไทยพึ่งพามายาวนานกำลังชะลอลง จากเศรษฐกิจผันผวน ต้นทุนสูง ความเข้มงวดมาตรฐานสินค้า และความขัดแย้งทางการเมือง ขณะที่แรงดึงจากตลาดตะวันออกและรัสเซียกลับเพิ่มสูงขึ้น จากความต้องการสินค้าใหม่ คู่ค้าใหม่ และเส้นทางโลจิสติกใหม่ที่ช่วยลดต้นทุน เพิ่มการหมุนเวียนสินค้า ในเวทีเจรจาล่าสุด มีการพูดคุยถึงการเพิ่มโควต้าสินค้าเกษตรไทย เช่น ทุเรียน มะพร้าว ผลไม้กระป๋อง และอาหารแปรรูป พร้อมทั้งหารือเรื่องความร่วมมือด้านท่องเที่ยว การศึกษา โรงแรม ร้านอาหาร ธุรกิจภาพยนตร์ และนวัตกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งสะท้อนว่าทั้งไทยและรัสเซียมองความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นมากกว่าการค้าขายธรรมดา แต่คือการเสริมกำลังซึ่งกันและกัน ในช่วงเวลาที่โลกกำลังผันผวน ข้อมูลเชิงลึกจากหลายสำนักวิจัยชี้ตรงกันว่า รัสเซียกำลังมองหาตลาดรอง เพื่อทดแทนการค้ากับยุโรปที่หดตัวลงอย่างหนัก ขณะที่ประเทศไทยเองก็กำลังมองหาตลาดใหม่ เพื่อกระจายความเสี่ยง เมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ความผันผวนค่าเงินสูงขึ้น และกำลังซื้อของประเทศตะวันตกปรับลดลง การเปิดตลาดรัสเซียจึงเหมือนประตูใหม่ที่อาจนำพาธุรกิจไทยไปเจอโอกาสครั้งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน มันอาจเป็นประตูที่พาเราก้าวเข้าไปสู่ความเสี่ยงชุดใหม่เช่นกัน คุณผู้ฟังครับ หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า การขยายความร่วมมือกับรัสเซียในช่วงที่ประเทศตะวันตกยังคงบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรจะกระทบภาพลักษณ์ของไทยหรือไม่ ไทยจะถูกเพ่งเล็งหรือกดดันในเวทีการค้าโลกหรือไม่ และหากรัสเซียต้องการไทยเป็นประตูสู่เอเชีย เพื่อทดแทนตลาดเดิม ไทยพร้อมหรือยังที่จะรับภาระโลจิสติกส์ การเงินและความเสี่ยงด้านนโยบาย นี่คือคำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบตายตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้ เพราะในตอนต่อไป เราจะเปิดแฟ้มข้อมูลลับระดับผู้เชี่ยวชาญ เจาะลึกว่าสินค้าไทยอะไรที่รัสเซียต้องการที่สุด อุตสาหกรรมไหนกำลังเติบโตแบบเงียบๆในรัสเซีย โอกาสแท้จริงของไทยอยู่ตรงไหน และข้อจำกัดใดที่ไทยต้องระวังไม่ให้พลาดจนกลายเป็นเกมที่ถูกดึงเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ คุณผู้ฟังครับ ประตูบานนี้เปิดแล้ว แต่เราจะเดินเข้าไปอย่างไรโดยไม่สะดุด และที่สำคัญ ไทยควรเดินเข้าไปเร็วแค่ไหน พบกันในตอนที่2เราจะเปิดแผนที่เศรษฐกิจรัสเซียแบบชัดๆว่า ไทยควรส่งอะไรไป และตลาดของรัสเซียกำลังมองหาอะไรจริงๆ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สินค้าไทยอะไรเข้าได้จริงในรัสเซีย คุณผู้ฟังครับ จากตอนก่อนเราพูดถึงภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์ไทยรัสเซียที่กำลังเปิดประตูใหม่ของการค้าโลก แต่ภาพใหญ่นั้นจะไม่สมบูรณ์เลย หากเราไม่ลงลึกว่าสินค้าไทยอะไร คือหัวใจของการขยายความร่วมมือครั้งนี้ และรัสเซียต้องการอะไรจริงๆ ในตลาดที่กำลังปรับโครงสร้างอย่างรวดเร็ว ภายใต้แรงกดดันจากสงครามและการคว่ำบาตรคำถามสำคัญคือ ไทยควรส่งออกอะไรไปสู่ตลาดที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่กลับเปิดช่องว่างใหม่มากกว่าที่หลายคนคิด คุณผู้ฟังครับ ข้อมูลจากหลายหน่วยงานการค้า รวมถึงสภาธุรกิจไทยรัสเซีย รายงานตรงกันว่า สินค้าไทยที่เป็นดาวรุ่งในรัสเซีย ไม่ใช่แค่ผลไม้หรือข้าวโพดตามที่หลายคนคาด แต่กลับเป็นสินค้ากลุ่มอุตสาหกรรม ที่รัสเซียขาดแคลนหนักหลังถูกจำกัดการนำเข้าจากยุโรปและสหรัฐ กลุ่มแรกคือคอมพิวเตอร์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไทยส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ไปยังรัสเซียเกือบ 3,000 ล้านบาทต่อปี และตัวเลขเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง หลังจากปีที่รัสเซียถูกตัดออกจากระบบเทคโนโลยีหลายด้าน ความต้องการนี้ไม่ได้ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะรัสเซียต้องรักษากำลังการผลิตทั้งทางเศรษฐกิจและความมั่นคง กลุ่มที่ 2 คือ ผลิตภัณฑ์ยางไทย ยางพารา ถุงมือยาง และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องจากไทย ยังคงได้รับความนิยมสูงในรัสเซีย เนื่องจากคุณภาพสม่ำเสมอและราคาที่แข่งขันได้ ในขณะที่รัสเซียเองไม่มีอุตสาหกรรมต้นน้ำด้านนี้เพียงพอ การขยายตัวจึงเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเติบโตทุกปี กลุ่มที่ 3 คือ อาหารแปรรูป ผลไม้แช่แข็ง และปลากระป๋อง หลังระบบการค้ากับตะวันตกสะดุด รัสเซียต้องพึ่งพาตลาดใหม่ที่มั่นคงกว่า ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ตอบโจทย์ทั้งคุณภาพ ราคาและความสามารถในการผลิตต่อเนื่อง สินค้าประเภทปลากระป๋อง ผลไม้แปรรูปและเครื่องดื่มพรีเมียม คือสินค้าที่เติบโตเงียบๆในรัสเซีย แต่กำลังกลายเป็นตัวปิดช่องว่างในตลาดภายในประเทศ คำถามคือทำไมของไทยถึงเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในตลาดที่เคยห่างไกลเช่นรัสเซีย คุณผู้ฟังครับ คำตอบอยู่ที่การเปลี่ยนโครงสร้างตลาดของรัสเซียหลังการคว่ำบาตรเมื่อรัสเซียไม่สามารถพึ่งพายุโรปได้เหมือนในอดีต ช่องว่างทางการค้าจำนวนมากจึงเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม เทคโนโลยี หรือสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐาน ไทยจึงถูกมองเป็นพันธมิตรที่เสถียรและไม่เลือกข้างชัดเจน ซึ่งทำให้รัสเซียเปิดรับสินค้าไทยมากขึ้นโดยธรรมชาติ นอกจากนั้นความสัมพันธ์ทางเที่ยวบิน การท่องเที่ยวและการลงทุนก่อนหน้านี้ก็ทำให้ผู้บริโภคชาวรัสเซียคุ้นเคยกับแบรนด์ไทยมากกว่าแบรนด์จากประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกัน แต่ภาพที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การเปลี่ยนสถานะของสินค้าไทยจากตัวเลือกเสริม กลายเป็นตัวเลือกหลักในหลายหมวดหมู่ เช่น ผลไม้ไทย เครื่องสำอางไทย และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือสูงกว่าคู่แข่งหลายประเทศ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรามองลึกลงไปในความต้องการของรัสเซีย จะพบว่าตลาดนี้ไม่ได้ต้องการเพียงสินค้า แต่ต้องการความต่อเนื่องและความเสถียรของการส่งมอบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยมีได้เปรียบ เพราะระบบการผลิตของไทยมีการควบคุมมาตรฐานและคุณภาพที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล แต่ในอีกด้านหนึ่ง โอกาสนี้มาพร้อมกับความท้าทาย ระยะทางไกล ต้นทุนโลจิสติกส์สูง สภาพอากาศสุดโครงและการผันผวนทางการเมืองทำให้ผู้ส่งออกไทยต้องเตรียมตัวมากกว่าการส่งออกไปตลาดใกล้บ้านทั่วไป ความผิดพลาดเล็กน้อย เช่น การล่าช้าของตู้คอนเทนเนอร์ การขาดเอกสาร หรือความผิดพลาดของมาตรฐานสินค้า อาจทำให้สินค้าไทยเสียทั้งต้นทุนและชื่อเสียงได้ทันที สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้คือ รัสเซียกำลังขยายเส้นทางโลจิสติกส์ใหม่ผ่านตะวันออกไกล เส้นทางนี้ทำให้การขนส่งระหว่างไทยกับรัสเซีย ใช้เวลาน้อยกว่าส่งไปยุโรปบางประเทศด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลที่สินค้าไทยมีศักยภาพมากขึ้นในจังหวะนี้ และยังเปิดช่องให้บริษัทไทยเพิ่มตัวเลือก เช่น ส่งสินค้าทางรถไฟไปยังคาซัคสถาน แล้วต่อเข้าสู่รัสเซีย เพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีความเสี่ยงสูง คำถามคือ โอกาสที่กำลังขยายอยู่ตรงหน้า จะกลายเป็นทางรอดใหม่ของผู้ประกอบการไทย หรือจะกลายเป็นเพียงภาพลวงตาทางเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังครับ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลตลาด การเติบโตของสินค้ากลุ่มอุตสาหกรรมและอาหารแปรรูป คือสัญญาณชัดเจนว่า โครงสร้างการส่งออกไทยกำลังขยับไปในทิศทางที่แตกต่างจากอดีต ประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้ขายผลไม้ฤดูกาลอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นแหล่งผู้ผลิตที่มีบทบาทใน supply chain ใหม่ของรัสเซีย แต่คำถามสุดท้ายที่เราต้องคิดคือ หากไทยรุกตลาดนี้มากเกินไป จะเกิดความเสี่ยงอะไร และหากไทยรุกน้อยเกินไป จะพลาดโอกาสอะไรที่ไม่ควรพลาด ในตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านไปดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญเจาะลึกว่ารัสเซียต้องการไทยในบทบาทไหน ต้องการแค่สินค้าหรือกำลังต้องการพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ และไทยควรรับข้อเสนอเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวกำลังขยายตัว แต่ทุกการขยายย่อมมีเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่เสมอ พบกันในตอนต่อไป ซึ่งเราจะเปิดแฟ้มข้อมูลด้านการลงทุน และการเข้ามาของบริษัทรัสเซียในไทย เพื่อดูว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นโอกาส หรือเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงชุดใหม่กันแน่
รัสเซียกำลังเข้าหาไทย โอกาสหรือจุดเริ่มต้นของแรงกดดันใหม่ คุณผู้ฟังครับ ใน2ตอนที่ผ่านมา เราได้เปิดภาพใหญ่ของการขยายตลาดไทยในรัสเซีย และเจาะลึกว่าสินค้าไทยอะไรที่กำลังได้รับความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ภาพสมบูรณ์ของความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ได้มีเพียงฝั่งที่ไทยส่งออกไปยังรัสเซียเท่านั้น เพราะอีกด้านหนึ่ง รัสเซียเองก็กำลังก้าวเข้ามาในเศรษฐกิจไทยอย่างที่หลายคนอาจมองข้ามไป คำถามที่ต้องถามอย่างตรงไปตรงมาคือ รัสเซียกำลังเข้าหาไทยในบทบาทของคู่ค้า หรือกำลังมองไทยเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เอเชียของตน คุณผู้ฟังครับ รายงานจากหน่วยงานเศรษฐกิจของรัสเซีย ระบุชัดว่ารัสเซียกำลังวางแผนเส้นทางโลจิสติกส์ใหม่เพื่อเชื่อมการค้ากับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีไทยเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เส้นทางการขนส่งผ่านท่าเรือโนโวโรซิสในทะเลดำ มุ่งผ่านคาซัคสถานมายังเอเชียตะวัน และเชื่อมต่อกับไทย โดยเส้นทางนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการพึ่งพายุโรปที่ปิดประตูใส่รัสเซียอย่างไม่มีกำหนด และนี่คือสัญญาณว่าไทยอาจไม่ได้เพียงผู้ขายสินค้าเกษตรให้รัสเซียเท่านั้น แต่กำลังถูกมองเป็นศูนย์กลางการค้าระดับภูมิภาค ในแผนใหญ่ที่รัสเซียกำลังสร้างขึ้น คำถามคือ เราพร้อมหรือยังที่จะรับบทบาทนี้ คุณผู้ฟังครับ ตัวเลขการส่งออกของรัสเซียมายังไทยกำลังเพิ่มขึ้นเงียบๆแต่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มอาหาร พลังงาน วัตถุดิบอุตสาหกรรม และสินค้าเกษตรของรัสเซียเช่น แป้งสาลี ปลาแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์นมของรัสเซียถูกส่งเข้ามาในไทยมากขึ้นกว่าหลายปีก่อนหน้า เหตุผลสำคัญคือ รัสเซียกำลังมองหาตลาดที่มีเสถียรภาพ และมีประชากรผู้บริโภคจำนวนมาก ประเทศไทยจึงกลายเป็นคู่ค้าที่มีศักยภาพสูงในสายตาของมอสโก และในเวลาเดียวกัน รัสเซียก็กำลังมองไทยเป็นจุดเชื่อมสำคัญสำหรับการกระจายสินค้าต่อไปยังประเทศอื่นในอาเซียน นี่หมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ไทยอาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างตลาดใหม่ของรัสเซียที่ถูกสร้างขึ้นทดแทนยุโรป ซึ่งมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงประปนกันอยู่ คุณผู้ฟังครับ ในอีกด้านหนึ่ง รัสเซียยังแสดงความสนใจในภาคการท่องเที่ยวไทยอย่างมาก หลังจากเปิดพรมแดนอีกครั้ง นักท่องเที่ยวรัสเซียจำนวนมากกลับเข้าสู่ประเทศไทยในอัตราที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองท่องเที่ยวชายหาดของไทยหลายแห่ง เช่น ภูเก็ต พัทยา และสุราษฎร์ธานี มีสัดส่วนนักท่องเที่ยวรัสเซียเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นตลาดหลักช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว การท่องเที่ยวที่ขยายตัวเช่นนี้ทำให้เงินทุนรัสเซียไหลเข้าสู่ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร บริษัททัวร์ และอสังหาริมทรัพย์ในไทยมากกว่าหลายปีก่อนหน้า กระแสนี้กำลังเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยอย่างเห็นได้ชัด แต่คำถามคือ เมื่อเงินทุนรัสเซียไหลเข้ามาในระดับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไทยสามารถควบคุมทิศทางได้มากแค่ไหน คุณผู้ฟังครับ ในสิ่งที่น่าจับตามากที่สุดคือ การประชุมร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจของไทยและรัสเซียเมื่อไม่นานมานี้ ทั้งสองฝ่ายพูดถึงการเพิ่มความร่วมมือด้านเทคโนโลยี บริการทางการแพทย์ นวัตกรรมภาพยนตร์และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ในมุมหนึ่งนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับไทย แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือสัญญาณว่ารัสเซียต้องการมากกว่าการซื้อขายสินค้า รัสเซียต้องการการเข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจไทย คำถามสำคัญคือ บทบาทนั้นจะเป็นประโยชน์หรือจะกลายเป็นแรงกดดันระยะยาว คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์นี้มีความเปราะบางเป็นพิเศษ เพราะโลกกำลังแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจนมากขึ้น รัสเซียเผชิญการคว่ำบาตรจากตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ไทยต้องรักษาความสัมพันธ์กับทุกประเทศอย่างสมดุล หากไทยเปิดทางรัสเซียมากเกินไป ไทยอาจถูกตรวจสอบหรือถูกตั้งข้อสงสัยจากชาติตะวันตกว่าเป็นช่องทางหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการค้ากับประเทศตลาดหลักอื่นๆ แต่ถ้าไทยปิดทางมากเกินไป ไทยก็อาจสูญเสียโอกาสมหาศาลในตลาดที่มีมูลค่ากว้างใหญ่ของรัสเซีย นี่คือทางแยกที่ต้องตัดสินใจอย่างละเอียดรอบคอบ และทุกการตัดสินใจล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย คุณผู้ฟังครับ เราอาจหยุดยืนตรงกลางของแรงดึงสองด้าน ระหว่างอำนาจตะวันตกและอำนาจตะวันออก รัสเซียเข้ามาหาไทยเพราะต้องการตลาดใหม่ และต้องการพันธมิตรใหม่ แต่ไทยในฐานะประเทศขนาดกลาง ต้องเลือกให้ดีว่าจะเข้าไปลึกแค่ไหน และจะถอยออกเมื่อไหร่ หากสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนทิศทาง คำถามปลายเปิดที่สำคัญคือ ไทยพร้อมจะรับตำแหน่งพันธมิตรทางเศรษฐกิจของรัสเซียมากแค่ไหน ไทยจะรักษาสมดุลระหว่างความร่วมมือและความเสี่ยงได้อย่างไร ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกด้านมืดของโอกาส เปิดเผยความเสี่ยงที่หลายฝ่ายกังวล ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตร ความเสี่ยงด้านโลจิสติกส์ และผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไทยต้องเผชิญ หากเดินเกมผิดจังหวะบนกระดานที่รัสเซียกำลังปรับรูปแบบใหม่ คุณผู้ฟังครับ เมื่อประตูเปิดกว้าง โอกาสก็เข้ามา แต่เงาของความเสี่ยงก็เข้ามาด้วยเสมอ
ความเสี่ยงซ่อนเงาและกับดักที่มองไม่เห็นของไทยในเกมรัสเซีย คุณผู้ฟังครับ จากตอนที่แล้วเราได้เห็นชัดเจนแล้วว่า รัสเซียไม่ได้เพียงต้องการไทยในฐานะคู่ค้า แต่กำลังมองไทยเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางโลจิสติกใหม่ เงินทุนที่ไหลเข้ามาเพิ่มขึ้น และการติดต่อเจรจาที่ถี่ขึ้น สะท้อนให้เห็นว่า เกมนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ทุกโอกาสมักมีเงามืดของความเสี่ยง และทุกความร่วมมือมักมีเงื่อนไขที่ไม่ได้พูดออกมา คำถามที่เราต้องเผชิญในตอนนี้คือ ไทยกำลังเสี่ยงอะไรอยู่บ้าง คุณผู้ฟังครับ สิ่งแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ปัจจุบัน รัสเซียยังคงถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐ สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร และอีกหลายประเทศ การเดินหน้าเปิดตลาดกับรัสเซียในเวลานี้จึงไม่ใช่เพียงการค้า แต่คือการเดินเข้าไปในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเส้นแบ่งของอำนาจ เมื่อไม่นานมานี้ สหราชอาณาจักรได้ประกาศรายชื่อบริษัทในไทย ที่มองว่าเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนรัสเซียในสงครามยูเครน แม้ไทยจะชี้แจงอย่างเป็นทางการ แต่เหตุการณ์นี้บ่งบอกชัดว่า โลกตะวันตกกำลังจับตามองทุกเคลื่อนไหวที่เกี่ยวพันกับรัสเซียอย่างละเอียด คำถามที่หนักที่สุดคือ หากไทยก้าวผิดเพียงหนึ่งก้าว ไทยจะถูกจัดอยู่ตรงไหนในสายตาของประเทศมหาอำนาจ คุณผู้ฟังครับ ความเสี่ยงไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศ แต่ความเสี่ยงด้านโลจิสติกก็เป็นปัญหาใหญ่ การส่งสินค้าจากไทยไปรัสเซียผ่านเส้นทางเดิม ใช้เวลานาน ต้นทุนสูง และต้องผ่านหลายประเทศที่อาจได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง เมื่อเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งมีปัญหา ทั้งระบบส่งออกจะชะงักทันที สินค้าเกษตรของไทยที่ต้องพึ่งความสดใหม่ อาจเสียหายก่อนถึงปลายทาง ทำให้ผู้ส่งออกไทยขาดทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้ว่ารัสเซียจะพยายามสร้างเส้นทางใหม่ผ่านเอเชียกลาง คำถามก็คือเส้นทางเหล่านั้นมีความมั่นคงเพียงพอหรือไม่ และไทยพร้อมรับความไม่แน่นอนเช่นนี้มากแค่ไหน คุณผู้ฟังครับ ความเสี่ยงอีกด้านที่ลึกกว่า และถูกพูดถึงน้อยมาก คือความเสี่ยงด้านการเงินระหว่างประเทศ ระบบการชำระเงินระหว่างไทยกับรัสเซียต้องผ่านช่องทางพิเศษ เพราะรัสเซียถูกตัดออกจากระบบการเงินหลักอย่างสวิฟต์ ผู้ประกอบการไทยจำนวนมาก จึงต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องความล่าช้า ค่าธรรมเนียม และความเสถียรของระบบการจ่ายเงิน ในบางกรณี ผู้ส่งออกอาจเผชิญความเสี่ยงที่รุนแรงที่สุดคือ ไม่สามารถรับเงินค่าสินค้าได้ครบถ้วนจากความผันผวนที่เกิดขึ้นจากมาตรการคว่ำบาตร คำถามที่สำคัญคือ ไทยมีระบบประกันความเสี่ยงที่แข็งแรงพอไหม หรือผู้ส่งออกไทยกำลังก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีเบาะรองรับ คุณผู้ฟังครับ และไม่ใช่แค่เรื่องเงินและโลจิสติก ความเสี่ยงที่ซ่อนลึกที่สุดคือ ความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ของประเทศ ในสายตาของชาติมหาอำนาจตะวันตก การค้ากับรัสเซียในช่วงเวลานี้ ถูกตีความว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือทางอ้อมต่อรัสเซีย ซึ่งอาจกลายเป็นเปิดช่องให้ไทยถูกเพ่งเล็ง ถูกตรวจสอบเพิ่มขึ้น หรือในกรณีร้ายแรงที่สุด ไทยอาจจัดกลุ่มเข้ากับประเทศที่สนับสนุนรัสเซียอย่างไม่ตั้งใจ แม้ไทยจะยืนบนหลักการผูกมิตรกับทุกประเทศ แต่โลกในปัจจุบันไม่ได้เปิดโอกาสให้ทุกประเทศยืนอยู่ตรงกลางเสมอไป และนี่คือแรงกดดันที่ไทยต้องเผชิญ คุณผู้ฟังครับ ในมุมเศรษฐกิจภายในประเทศ ความเสี่ยงก็ไม่ใช่น้อยเช่นกัน หากไทยเปิดทางให้สินค้ารัสเซียเข้ามามากเกินไป เช่นวัตถุดิบอุตสาหกรรม หรือสินค้าเกษตรราคาต่ำกว่าตลาดไทย อาจทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบในการแข่งขัน ในขณะที่ผู้บริโภคอาจได้รับผลกระทบจากสินค้าที่มีมาตรฐานแตกต่างจากที่ไทยคุ้นเคย ในอีกด้านหนึ่ง เงินทุนรัสเซียที่ไหลเข้าสู่การท่องเที่ยวและอสังหาริมทรัพย์ไทย แม้ว่าจะเป็นผลดีต่อธุรกิจบางส่วน แต่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญ ไทยสามารถควบคุมทิศทางของเงินทุนเหล่านี้ได้จริงหรือไม่ และไทยมีมาตรการเพียงพอหรือไม่ ในการป้องกันความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างในระยะยาว คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนดุลอำนาจของตลาดโลก เมื่อรัสเซียพยายามสร้างเส้นทางใหม่ ไทยก็กลายเป็นหมุดหมายสำคัญ แต่หมุดหมายนี้ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป คำถามปลายเปิดที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้คือ ไทยควรเข้าไปลึกแค่ไหนในความร่วมมือครั้งนี้ ไทยควรตั้งเงื่อนไขอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองกลายเป็นช่องทางเลี่ยงคว่ำบาตร และไทยจะรักษาสมดุลระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกอย่างไร โดยไม่เสียประโยชน์ระยะยาว ในตอนต่อไปเราจะพาท่านไปสู่บทสรุปของซีรีส์นี้ วิเคราะห์กลยุทธ์ที่ไทยควรใช้ วิเคราะห์เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด ทรงพลังที่สุด และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อชาติ ทั้งในมุมเศรษฐกิจ การทูต และอนาคตของไทยในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณผู้ฟังครับ เมื่อโอกาสและความเสี่ยงเดินมาคู่กัน การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว อาจกำหนดอนาคตของไทยในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า
บทสรุปใหญ่ของไทยในเกมรัสเซีย เดินหน้าอย่างไรให้ไม่สะดุดและไม่เสียอนาคต คุณผู้ฟังครับ หลังจาก 4 ตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและรัสเซีย ไม่ได้เป็นเพียงการค้าขาย แต่เป็นภาพของเกมใหญ่ ระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน มีทั้งโอกาสที่ดึงดูดและความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด วันนี้คือเวลาที่เราต้องมาสรุปให้ชัดว่า ไทยควรเดินหน้าอย่างไรในเกมนี้เพื่อไม่ให้พลาดทั้งผลประโยชน์ และไม่ตกเป็นผู้เล่นที่ถูกบีบจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คำถามสำคัญในตอนสุดท้ายคือ ไทยควรเดินไปทิศไหน และต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง เพื่ออยู่รอดบนกระดานโลกที่กำลังแบ่งเป็นสองขั้ว คุณผู้ฟังครับ ข้อมูลจากหลายสถาบันเศรษฐกิจระบุว่า รัสเซียมองไทยเป็นหนึ่งในประตูหลักที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะไทยมีทั้งผู้บริโภคจำนวนมาก ระบบโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงอาเซียน และโครงสร้างเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง แต่ไทยเองก็ต้องมองให้ลึกกว่าผิวเผินว่า รัสเซียต้องการไทยในบทบาทไหนกันแน่ ระหว่างการเป็นคู่ค้าระยะยาว หรือเป็นเพียงสถานีผ่านที่ช่วยรัสเซียหลบเลี่ยงแรงกดดันจากตะวันตก คำถามคือ ไทยจะกำหนดจุดยืนของตนอย่างไร และแผนระยะยาวของไทยคืออะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณผู้ฟังครับ หากเรามองในมิติของโอกาส ความร่วมมือกับรัสเซียเปิดช่องให้สินค้าไทยจำนวนมาก เข้าไปสู่ตลาดที่กำลังขาดแคลน ตั้งแต่ผลไม้ อาหารแปรรูป เครื่องสำอาง ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงผลิตภัณฑ์ยางพาราที่ไทยมีความได้เปรียบสูง การเปิดตลาดนี้ไม่ใช่แค่เพิ่มรายได้ แต่ยังช่วยกระจายความเสี่ยงจากตลาดตะวันตกที่ผันผวนมากขึ้นทุกปี นอกจากนี้ รัสเซียยังต้องการกระชับความร่วมมือด้านท่องเที่ยว การแพทย์ การศึกษา และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งไทยก็มีศักยภาพสูงในทุกด้าน หากบริหารอย่างมีระบบ ไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ด้านบริการของภูมิภาค ที่รัสเซียต้องการพึ่งพาในระยะยาว แต่ในทางกลับกัน ความเสี่ยงที่เราพูดถึงในตอนก่อนหน้านั้น ก็ไม่อาจมองข้ามได้แม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตร ความเสี่ยงในการถูกมองว่าเป็นช่องทางช่วยรัสเซีย ความไม่มั่นคงด้านโลจิสติกส์ และปัญหาการชำระเงินระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้คือระเบิดเวลาที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ หากไทยเดินเกมโดยไม่วางรากฐานให้มั่นคงพอ คำถามคือ ไทยควรทำอย่างไรเพื่อเลี่ยงแรงกดดันเหล่านี้ และยังคงรักษาผลประโยชน์ของตนไว้ คุณผู้ฟังครับ แนวทางแรกที่ไทยควรพิจารณาลึกที่สุดคือ การสร้างกลไกประกันความเสี่ยงให้ภาคเอกชน ผู้ส่งออกไทยจำนวนมากยังไม่มีระบบประกันความเสี่ยงด้านการเงินและโลจิสติกส์เพียงพอ หากเกิดความล่าช้า การยึดสินค้าหรือปัญหาการชำระเงิน ผู้ประกอบการอาจเสียหายจนต้องถอนตัวจากตลาดทันที หากไทยต้องการเปิดตลาดรัสเซียอย่างจริงจัง ไทยจำเป็นต้องมีระบบสนับสนุนผู้ส่งออก การค้ำประกันด้านการขนส่ง การชำระเงินแบบปลอดภัย และช่องทางพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับประเทศที่อยู่ใต้ข้อจำกัดด้านการเงิน แนวทางที่ 2 คือ การกำหนดกรอบความร่วมมือกับรัสเซียอย่างชัดเจน ไทยต้องระบุบทบาทที่ตนต้องการ และบทบาทที่ตนไม่พร้อมรับ เพื่อป้องกันการถูกใช้เป็นช่องทางเลี่ยงคว่ำบาตร หากไทยเป็นฝ่ายกำหนดกรอบ ไทยจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างรัสเซียและตะวันตกได้ดีกว่าปล่อยให้สถานการณ์ไหลไปตามความจำเป็นของรัสเซียฝ่ายเดียว แนวทางที่ 3 คือ การเสริมสร้างมาตรฐานสินค้าไทยในระดับโลก สินค้าไทยจะต้องแข่งขันด้วยคุณภาพ ไม่ใช่เพียงราคา เพราะตลาดรัสเซียอาจเปิดกว้างแค่ชั่วคราว แต่ตลาดอื่นในยุโรป สหรัฐ และเอเชีย ยังต้องการมาตรฐานสูงอย่างต่อเนื่อง หากไทยยึดมั่นในมาตรฐานระดับโลก ไทยจะสามารถรักษาความน่าเชื่อถือ โดยไม่ถูกมองว่าเลือกข้างอย่างชัดเจน แนวทางที่ 4 คือ การใช้ยุทธศาสตร์การทูตเชิงสมดุล ไทยควรดำเนินความสัมพันธ์กับรัสเซียแบบวางตัวกลาง แต่ต้องไม่กลางจนไร้ทิศทาง การกำหนดกรอบเวลา เงื่อนไข และขอบเขตของความร่วมมือ จะช่วยให้ไทยรักษาความร่วมมือโดยไม่เสียมิตรภาพกับฝ่ายตะวันตก ไทยต้องเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก คุณผู้ฟังครับ หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดคือการสร้างพันธมิตรในอาเซียน หากไทยสามารถเป็นศูนย์กลางการค้ารัสเซียอาเซียนได้จริง ไทยต้องเชื่อมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนาม เพื่อสร้างเส้นทางและมาตรฐานการค้าร่วมกัน การเดินคนเดียวในเกมนี้อาจเสี่ยง แต่ถ้าเดินพร้อมกัน ไทยจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นหลายเท่า แต่สุดท้ายแล้วคำถามที่อยู่ลึกที่สุดคือ ไทยควรให้รัสเซียมีบทบาทในระบบเศรษฐกิจไทยมากเพียงใด และไทยต้องกำหนดจุดยืนของตนอย่างไรในโลกที่กำลังแตกออกเป็นสองขั้ว คุณผู้ฟังครับ ก้าวต่อไปของไทยต้องเป็นก้าวที่มีแผน มีทิศทาง และมีการประเมินความเสี่ยงทุกมิติ การเปิดตลาดรัสเซียคือโอกาส แต่โอกาสครั้งนี้จะมีความหมายก็ต่อเมื่อ ไทยสามารถเดินเข้าไปด้วยความพร้อม ไม่ใช่ด้วยความรีบร้อน นี่คือบทสรุปของซีรีส์นี้ เกมไทยรัสเซียไม่ใช่เกมของการค้าอย่างเดียว แต่เป็นเกมของยุทธศาสตร์ชาติ เป็นเกมของการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาว และเป็นเกมที่ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบในทุกก้าว คุณผู้ฟังครับ ประตูของโลกเปิดทุกวัน แต่มีเพียงบางประเทศเท่านั้น ที่รู้วิธีเดินผ่านประตู โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพของตนเองคำถามสุดท้ายที่เราขอฝากไว้คือ ไทยพร้อมหรือยังที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ โดยยืนให้มั่นใจและไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันจากทั้งสองขั้วของโลก และไทยจะเลือกบทบาทใดบนเวทีที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ ทุกคำตอบจะเป็นทิศทางของประเทศในหลายทศวรรษข้างหน้า